MatichonPodcast
MatichonPodcast วันนี้นำเสนอเรื่อง หนทางสู่ประชาธิปไตย โดยพิชญ์ พงษ์สวัสดิ์ หัวข้อในสัปดาห์นี้คงเป็นเรื่องที่ดูจะไม่มีข้อตกลงร่วมกันสักเท่าไหร่ ยิ่งในห้วงเวลานี้ หลายคนอาจจะบอกว่า เพราะประชาธิปไตยต้องการขยายความ แต่ถ้าพูดแบบนี้ก็แปลว่าเราอาจไม่ได้สนใจแก่นแกนสำคัญในเรื่องประชาธิปไตยสักเท่าไหร่ เพราะมุ่งประดิษฐ์คำไว้ต่อขยายประชาธิปไตย จนหลายครั้งทุกฝ่ายต่างมีประชาธิปไตย และคำขยายของประชาธิปไตยเป็นของตัวเองกันทั้งสิ้น เรื่องนี้ไม่ได้ถูกหรือผิด ผมเองคิดว่าในบางเงื่อนไขการเพิ่มคำขยายไปไว้ในคำว่าประชาธิปไตยมีข้อดี เพราะว่าทำให้เราแม่นยำชัดเจนกับประชาธิปไตย หรือเพิ่มคุณค่าให้กับประชาธิปไตยมากขึ้น แต่ในบางครั้งคำขยายของประชาธิปไตยกลายเป็นทั้งแก่นสารสาระจริง หรือข้อแก้ตัวที่จะลดทอนประชาธิปไตยลงทั้งสิ้นนำมาสู่ สองสาม สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในห้วงเวลานี้ ที่ทำให้เราต้องมาขบคิดร่วมกันว่ามันเกิดอะไรกับประชาธิปไตยในประเทศไทยกันแน่ ประการแรก ข้อถกเถียงว่าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยแล้วหรือยัง ซึ่งคำตอบมักจะเป็นเรื่องที่ว่าขึ้นอยู่กับตัวชี้วัด บางคนบอกว่าแค่มีการเลือกตั้งก็พอจะนับได้แล้ว อีกหลายคนบอกว่าต้องมีมากกว่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องอุดมการณ์เท่านั้น แต่มันมีอุตสาหกรรมการวัดประเมินประชาธิปไตยหลายสำนัก โดยสรุปแล้ว ภารกิจของการจรรโลงประชาธิปไตยมันน่าจะมีทั้งสองขั้น ขั้นแรกคือออกจากเผด็จการและใช้การเลือกตั้งเป็นตัวชี้วัด ขั้นที่สองคือทำให้ประชาธิปไตยมันลงหลักปักฐาน และไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองไปออกนอกลู่นอกทาง หรือสร้างคำขยายความที่จำกัดสาระสำคัญของประชาธิปไตยยิ่งขึ้น หรือทำลายแก่นสารของประชาธิปไตยไปมากขึ้น สิ่งนี้หมายถึงประชาธิปไตยแบบเลือกตั้ง หรือ electoral democracy ซึ่งให้ความสำคัญกับสิทธิในการเลือกตั้ง ขั้นที่สองคือทำให้ประชาธิปไตยมีมากกว่าเรื่องสิทธิในการเลือกตั้ง คือทำให้การเลือกตั้งมันเสรี เป็นธรรม สม่ำเสมอ และมีความหมาย ความท้าทายสำคัญในเรื่องของประชาธิปไตย ในความหมายว่ามีการเลือกตั้งคือทุกสิ่งทุกอย่าง คือสิทธิในการเลือกตั้ง และการเลือกตั้งไม่เพียงพอต่อการส่งเสริมคุณภาพของประชาธิปไตย หรือพูดง่ายๆว่าทำให้ประชาธิปไตยอยู่รอดได้ไหม แล้วในทางรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะทั้งสาขาการเมืองเปรียบเทียบ เศรษฐศาสตร์การเมือง และสังคมวิทยาการเมือง ก็ตั้งคำถามมากกว่านั้น อาทิ ห้วงเวลาในประวัติศาสตร์ และความเป็นสถาบันที่ลงหลักปักฐานของสถาบันทางการเมืองแบบประชาธิปไตยนั้นมีมากแค่ไหน บทบาทของชนชั้นนำในกระบวนการเปลี่ยนผ่านประชาธิปไตย บทบาทของอิทธิพลจากภายนอกประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจกับการเมือง และเงื่อนไขที่สำคัญต่อการเติบโตของประชาธิปไตย สิ่งเหล่านี้ย่อมมีผลต่อพฤติกรรมเลือกตั้ง กระบวนการเลือกตั้ง สถาบันที่ดูแลการเลือกตั้ง และความหมายที่การเลือกตั้งมีต่อประชาธิปไตย เพราะเผด็จการก็จัดเลือกตั้ง ประชาธิปไตยไร้คุณภาพก็จัดการเลือกตั้ง การศึกษาเงื่อนไขที่หลากหลายที่มีผลต่อการเลือกตั้ง จึงเป็นเงื่อนไขที่เพิ่มเข้าไปจากสิทธิในการเลือกตั้ง โดยเฉพาะเมื่อผนวกเรื่องสิทธิในการเลือกตั้งเข้ากับเสรีภาพในการเลือกตั้ง อย่างในหลายสังคม รวมทั้งสังคมไทยนี้ บางทีเราพูดถึงสิทธิ์ แต่สิทธินั้นถูกกำกับด้วยเงื่อนไข ข้อยกเว้น ความกลัว และการบริหารความกลัว แต่การถกเถียงเรื่องเสรีภาพไม่ได้ลึกซึ้งเท่ากับเรื่องสิทธิ์ อย่าลืมว่าเวลาชอบเอากฎหมาย หรือเจ้าหน้าที่รัฐ สื่อสารกับประชาชน มักจะวนเวียนเรื่องสิทธิ์ แต่การพูดเรื่องสิทธิ์ในสังคมที่ถกเถียง หรือมีปฏิบัติการเรื่องเสรีภาพน้อย หรือไม่ได้ถกเถียงถึงเวอร์ชั่นของความยุติธรรม มันก็ไม่ได้สร้างความลุ่มลึกในเรื่องของสิทธิ์หรอกครับ มันทำให้เรื่องสิทธิ์กลายเป็นเรื่องของการจำกัดสิทธิ์ หรือพูดว่ารัฐอนุญาตให้เรามีและใช้สิทธิ์ภายใต้เงื่อนไขไหน บางทีไม่ใช่ตามที่เขาอ้างกันมาว่า ตราบที่ไม่ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่น แต่กลับเป็นเรื่องของการเน้นอำนาจของรัฐในการปกครอง และสร้างข้อยกเว้นในการปกครองเสียมากกว่า เรื่องของประชาธิปไตยมีมากกว่าสิทธิ์เลือกตั้ง คือไปถึงกระบวนการทำให้เสรีภาพในการเลือกตั้งมีคุณภาพขึ้น เพื่อให้ไปสู่อีกขั้นหนึ่งของประชาธิปไตย โดยเฉพาะประชาธิปไตยสมัยใหม่ หมายถึงว่าประชาธิปไตยไม่ใช่การปกครองของประชาชนเท่านั้น แต่หมายถึงการปกครองตนเอง ประชาธิปไตยสมัยใหม่จึงถกเถียงเรื่องความไว้ใจ เรื่องสัญญาประชาคม และถกเถียงว่าประชาชนนั้นจะมีระบบตัวแทน และจะกำกับระบบตัวแทนอย่างไร ไม่ให้อำนาจแยกขาดจากเรา โดยทั่วไปการคานอำนาจกันของสถาบันต่างๆ ในทางการเมือง การบริหาร และความยุติธรรม จึงถูกคิดค้น ออกแบบ ทดลอง และลองผิดลองถูกมาโดยตลอด และกลายเป็นตัวชี้วัดว่า คุณภาพของประชาธิปไตย และเสถียรภาพทางการเมือง ไม่ใช่แปลว่าทำอะไรไม่ได้ในช่วง สี่ ปี แต่ยังมีกลไกการตรวจสอบอย่างอื่น รวมทั้งกลไกการยุบสภาในระบอบประธานาธิบดี แม้จะไม่มีกลไกยุบสภา แต่สภาล่างมีการหมุนเวียนเปลี่ยนการเลือกตั้งทุกสองปี ส่วนสภาสูงแม้จะมีอายุ หก ปี แต่ทุก สอง ปีจะหมุนเวียนสลับกันให้ประชาชนมาเลือก รวมทั้งเรื่องของกลไกนอกสภา การเปิดให้ประชาชนมีเสรีภาพและสิทธิ์ในการแสดงความเห็นและเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของรัฐบาล และสื่อมวลชนที่มีบทบาทสูง ก็มีส่วนทำให้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง มันทำให้เกิดความยั่งยืนของประชาธิปไตย ที่หมายถึงการปกครองตนเอง และทำให้ข้อถกเถียงเรื่องตัวตน สิทธิ์ และความยุติธรรม มันลึกซึ้งกว่า ยิ่งถกเถียงเรื่องสิทธิ์มากๆ ในบางสังคม แล้วกลายเป็นว่า รัฐบาลซึ่งมักได้มาจากการเลือกตั้ง หรือเจ้าหน้าที่รัฐที่ถูกตรวจสอบไม่ค่อยได้ เป็นผู้สร้างตีความสิทธิ์ให้กับเรา เรื่องต่อมาคือ ประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องของชนชั้นนำมากกว่าเรื่องของประชาชนจริงหรือเปล่าคำตอบในทางทฤษฎีบางสำนักคือจริง หมายถึงว่าไม่ใช่ทุกสำนักที่เชื่อว่าประชาชนสามารถเปลี่ยนแปลงการเมืองได้จากรากฐาน เว้นแต่ว่าจะมีเงื่อนไขพิเศษเท่านั้น โดยเฉพาะการกลับสู่ประชาธิปไตย มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ของชนชั้นนำอยู่มาก อาทิ บางครั้งเผด็จการยอมเปลี่ยนผ่านเข้าประชาธิปไตย ไม่ใช่เพราะถูกประชาชนต่อต้าน แต่มองเห็นโอกาสที่จะอยู่ได้นานขึ้น ถ้าให้ผู้นำกลุ่มอื่นอ่อนแอ โดยการดึงให้ประชาชนเป็นพวก และสร้างเงื่อนไขทำให้คู่แข่งลำบาก หลายครั้งที่เราเริ่มตระหนักก็คือ การถอยของอำนาจนอกประชาธิปไตยในประเทศไทย ไม่ได้เกิดจากการปฏิวัติมวลชน แต่เกิดจากการชิงจังหวะได้เปรียบ ที่จะหมกเม็ด หรือสร้างระเบิดเวลาในการเปลี่ยนแปลงระยะยาวเอาไว้ อย่างกรณีของการแขวนบทเฉพาะกาลต่างๆเอาไว้ ซึ่งสังเกตได้ว่าบทเฉพาะกาลคือรัฐธรรมนูญที่แท้จริง และการเมืองมันเดินต่อไม่ค่อยได้ หรือเต็มไปด้วยความวุ่นวาย หลังจากบทเฉพาะกาลหมดอายุลง แต่ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าประชาชนไม่มีที่ยืนหรือไม่มีคุณค่า เพราะในหลายกรณีถ้าไม่ได้เชื่อว่าประชาชนล้มกระดานได้ เราอาจจะเห็นว่าประชาชนสามารถกดดันระบอบการเมือง ในฐานะสร้างต้นทุนในการปกครองให้สูงขึ้น หรือท้าทายระบบในความหมายนอกการเมือง แต่มีความเป็นการเมืองสูง เช่น พูดถึงความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ และความเปิดกว้างในการแสดงตัวตนทางสังคมวัฒนธรรมมากขึ้น เรื่องเหล่านี้พิสูจน์มาหลายครั้งว่ามันมีส่วนที่ทำให้การเมืองเผด็จการถูกตรวจสอบเพิ่มขึ้น และเป็นพื้นที่ที่เผด็จการเองก็อยากจะลงมาเล่นด้วย เพื่อแสดงความเปิดกว้าง และคงไว้ซึ่งอำนาจในการกำกับดูแลสังคม ว่าพวกเขาใส่ใจประชาชน เราสามารถมองเรื่องบทบาทของการลุกฮือ ไม่ใช่ในแง่ของการเปลี่ยนรัฐบาล หรือไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองได้ จากการตีความว่า แม้ในสังคมที่อ้างว่ารัฐบาลมีสิทธิธรรมในการปกครอง ที่ประชาชนนั้นเรียกอำนาจคืนไม่ได้ ก็ยังมีช่องโหว่ที่หากประชาชนลุกฮือขึ้น พวกเขาอาจไม่ได้ทำให้รัฐบาลล้มลงโดยตรง แต่การผลักดันสถานการณ์ไปสู่ภาวะล้มเหลว อ่อนแอ เปราะบางนี้ มันเปิดเงื่อนไขให้ความชอบธรรมของรัฐบาลตกต่ำลงได้ และทำให้รัฐบาลถูกแรงกดดันว่า อาจมีฐานอำนาจอื่น เข้ามาแทนที่รัฐบาล และผู้ปกครองที่อยู่ในตำแหน่งนั้นได้ก็ได้ หรือแม้กระทั่งกรณีประชาธิปไตยที่ชอบเรียกกันว่าประชาธิปไตยบ้านใหญ่ ซึ่งผมเห็นว่ามันมีความซับซ้อน และมีพลวัตที่สูง มันไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า มันมีการทำงานที่เข้มข้น ไม่ใช่ของตาย บางครั้งก็ต้องสู้ บางครั้งก็ต้องประสานประโยชน์กับประชาธิปไตยแบบอื่นๆ ไม่ใช่มองว่าประชาธิปไตยบ้านใหญ่ เป็นขั้วตรงข้ามกับประชาธิปไตยแบบอื่นในทุกครั้ง อย่าลืมว่าการสร้างเครือข่าย และการพัฒนาบุคลากรที่แกนกลางของบ้านใหญ่ก็มีความสำคัญ และบางครั้งบ้านใหญ่ก็ตัดสินใจทางยุทธศาสตร์ ว่าจะเล่นเอง จะสร้างพันธมิตร หรือไม่เล่นในหลายสนาม ในแง่นี้การตัดสินใจทางการเมือง รวมถึงเศรษฐกิจการเมืองของบ้านใหญ่ ไม่ใช่เรื่องที่จะสร้างลักษณะทั่วไป และเหมารวมกันได้ง่าย ๆ ลองขบคิดทั้งตัวอย่างของพื้นที่ที่เปลี่ยนตระกูลสำเร็จ ทั้งแบบชั่วคราว และแบบตลอดไป หรือพื้นที่แบบที่มวลชนเลือกพรรค แต่พรรคสรรหาบุคลากรที่มวลชนตั้งคำถาม ในเรื่องความภักดีทางอุดมการณ์ต่อพรรคและต่อประชาชนในพื้นที่ ดังนั้น ชนชั้นนำทางการเมืองมีบทบาทสำคัญในประชาธิปไตยแน่นอน แต่ไม่ได้เด็ดขาด การผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มีทั้งทางตรงที่ยากเย็น กับทางอ้อมที่มีหลากหลายรูปแบบ แต่การวัดความสำเร็จและระดับนัยสำคัญของความเปลี่ยนแปลงยังมีความท้าทายอยู่มาก เหมือนกับที่ย้อนกลับไปว่า ตกลงประชาธิปไตยมันมีแต่เลือกตั้งแล้วจบ ไม่ต้องมีนักวิชาการมาให้ความเห็นเลยเหรอ อันนี้ก็งงๆ เพราะในสาขาอื่นอย่างเศรษฐศาสตร์ ที่ศรัทธา สมาทาน กับระบบตลาด นักเศรษฐศาสตร์ และสถาบันทางการเมือง การคลังต่างๆ ก็มีที่ยืนในการให้ความเห็น หรือเสนอแนะให้ตลาดมันทำงานได้ดีขึ้น ทั้งที่ก็เชิดชูสิทธิเสรีภาพของประชาชนทางเศรษฐกิจกันเสียเป็นส่วนใหญ่ ประชาชนอาจไม่ใช่ผู้ดูหรอกครับในประชาธิปไตย แต่เขาอาจเป็นกองเชียร์ที่ไม่ได้อยู่ข้างเรา และมีจำนวนไม่น้อย แถมส่งเสียงดังอยู่นะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ